สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกาวันนี้ครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะติดตามข้อเสนอการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจจากสภาพัฒน์พร้อมกับพิจารณาปรับเพิ่มราคาน้ำนมดิบครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโคนมอีก2.30 บาทครับคุณปวีณาฟักทองพร้อมรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับเชิญครับคุณปวีณาครับ
ขอบคุณค่ะคุณชัยวัฒน์ค่ะซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรกของ2รัฐมนตรีใหม่ค่ะหลังจากได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งและเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับปฏิบัติหน้าที่แล้วซึ่งสาระสำคัญในการประชุมวันนี้นะคะยังคงเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของการทำ MOU กับจีนเรื่องของการก่อสร้างรถไฟฟ้าและรถไฟทางคู่ในประเทศไทยเพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องของระบบคมนาคมขนส่งค่ะ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมค่ะโดยวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของ2รัฐมนตรีใหม่ที่เข้าร่วมประชุมหลังจากเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.จะรายงานข้อเสนอการปฏิรูปประเทศไทยด้านเศรษฐกิจ ส่วนวาระที่พิจารณาที่สำคัญค่ะทางที่ประชุมเองจะพิจารณาร่าง MOU ว่าด้วยความร่วมมือระหว่างไทยจีนเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่และร่าง MOU การซื้อขายสินค้าเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอขออนุมัติปรับเพิ่มราคาน้ำนมดิบเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโคนมนะคะโดยจะปรับราคาจากกิโลกรัมละ 19.20 บาท เพิ่มขึ้นอีก 2.30 บาท เป็นกิโลกรัมละ 21.50 บาท กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอขอปรับเบี้ยยังชีพผู้พิการจากเดือนละ 600 บาทค่ะในปีงบประมาณ 2557 เพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 800 บาทในปีงบประมาณ 2558 ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเสนอร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการควบคุมดูแลธุรกิจบริหารบริการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะก็เสนอกฎหมายเช่นเดียวกันโดยเสนอร่างพระราชบัญญัติสภาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแห่งประเทศไทย ขณะที่สำนักงานศาลยุติธรรมเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในส่วนการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวผู้ที่ถูกปล่อยตัวชั่วคราวหลักเกณฑ์การบังคับคดีผู้ประกันและการอุทธรณ์คำสั่งศาลที่ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว กระทรวงคมนาคมเสนอขอความเห็นชอบบันทึกความเข้าใจว่าด้วยกลไกความร่วมมือของกลุ่มประเทศอาเซียนสำหรับการเตรียมการและการจัดการน้ำมันรั่วไหลร่วมกันและขอความเห็นชอบแผนฉุกเฉินเพื่อประสานงานการจัดการอุบัติภัยนะเกี่ยวกับการเดินเรือในแม่น้ำล้านช้าง และที่แม่น้ำโขงค่ะและเป็นการเสนอแนวทางการปฏิบัติการจัดหาพัสดุด้วยวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์และการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะก็เสนอร่างรายงานการสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าประจำปี 2556 ส่วนฝ่ายความมั่นคงค่ะวันนี้เสนอร่างพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการและกำหนดหน้าที่ส่วนราชการกองทัพอากาศกองทัพไทยและกระทรวงกลาโหมขณะที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะจะเสนอร่างกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมให้กับผู้ประกอบการโรงงานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ส่วนบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นะคะเป็นบรรยากาศการรณรงค์เนื่องในวันเอดส์โลกค่ะซึ่งจะตรงกับวันที่1ธันวาคมของทุกปี ปีนี้สภากาชาดไทยนำดารานักแสดงนะคะรวมถึงนักร้องด้วยมารณรงค์ติดเข็มกลัดที่เป็นรูปโบแดงให้กับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อรณรงค์ให้คนไทยทุกคนร่วมกันป้องกันโรคเอดส์ค่ะคุณชัยวัฒน์คะ
ขอบคุณครับคุณปวีณาครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรเฝ้าระวังโรค PSR ในช่วงเปลี่ยนฤดูเพื่อป้องกันความเสียหาย ในช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูจากฤดูฝนครับเป็นฤดูหนาวส่งผลให้สุกรเกิดความเครียดกินอาหารน้อยลงสุขภาพอ่อนแอเจ็บป่วยได้ง่ายโดยโรคที่สำคัญก็คือโรคระบบทางเดินหายใจและระบบสืบพันธุ์หรือว่าโรค PRRS ซึ่งพบการระบาดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับจึงขอให้ผู้เลี้ยงสุกรเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดหากพบสุกรที่แสดงอาการของโรคนี้ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์เพื่อดำเนินการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโดยเร่งด่วนครับ สำหรับอาการของโรคเช่นแม่สุกรจะผสมติดยากเกิดอาการแท้งในช่วงท้ายของการตั้งท้องอัตราการตายของลูกสุกรแรกคลอดสูงหายใจลำบากภูมิคุ้มกันลดลงครับทำให้มีโอกาสติดเชื้อโรคแทรกซ้อนอื่นๆได้ง่าย อดีตนายกรัฐมนตรีโปรตุเกสยังคงถูกควบคุมตัวก่อนศาลเปิดการพิจารณาคดีในข้อหาทุจริตคอร์รัปชันและโกงภาษี ทนายความของอดีตนายกรัฐมนตรีโฮเซ่โซเครติสของโปรตุเกสแจ้งว่าผู้พิพากษาศาลอาญามีคำสั่งให้ควบคุมตัวนายโซเครติสวัย 57 ปีก่อนหน้าจะมีการพิจารณาไต่สวนคดีซึ่งเขาถูกกล่าวหาว่าทุจริตคอร์รัปชันโกงภาษีและฟอกเงินภายหลังจากมีการสอบปากคำนายโซเครติสมาราธอน 3 วันนับตั้งแต่เขาถูกตำรวจจับกุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานายโซเครติสลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขณะบริหารประเทศในสมัยที่ 2 เมื่อปี 2554 หลังจากเขาถูกตัดสิน ขออภัยครับหลังจากเขาตัดสินใจกู้เงินจากต่างประเทศเพื่อแก้ไขวิกฤตหนี้สาธารณะในขณะนั้นซึ่งส่งผลให้ประกาศมาตรการรัดเข็มขัดตามเงื่อนไขการกู้สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนการจับกุมครั้งนี้ครับอาจส่งผลให้พรรคสังคมนิยมของเขาซึ่งกำลังได้รับความนิยมพ่ายแพ้การเลือกตั้งที่เคยคาดหวังว่าจะชนะเสียงข้างมากในปีหน้าก็เป็นได้ กลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา 10 นาฬิกาครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คนไทยส่วนใหญ่เสี่ยงต่อสารพัดโรคเนื่องจากการกินเค็มหวานปัญหาส่วนหนึ่งมาจากการปรุงรสแต่ถ้าเราลดการปรุงลงครึ่งหนึ่งและกินติดต่อกัน3สัปดาห์ขึ้นไปสมองของเราจะเรียนรู้ว่านี่คือความอร่อยใหม่ลดปรุงลดพุงลดโรคกันเถอะ